สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เรากลับมาอีกแล้วนะ แล้วก็วันนี้นะคะเราจะมาลองทานบะหมี่มาเฟียนะคะ นี่เป็นบะหมี่มาเฟียพัด 0.5 กับพัสบวก1นะคะ นี่ทุกคน น่ากินมากเลย นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นฝั่งนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นของฝั่งนี้นะคะ จะมาลองดูว่า มันจะเผ็ดแบบไหนนะคะ จะมาเริ่มที่ 0.5 ก่อนนะคะทุกคนนี่ ให้ดู คือเขาก็หน้าตาเหมือนกันนั่นแหละค่ะเพียงแต่ว่า ซอสในซองเขาอะสีจะไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้น่าจะเป็นสีดำมั้งอันนี้จะเป็นสีแดงนะคะ นี่ก็ เหมือนกันเลยเนาะ โอเค จะมาลองอันนี้ก่อนนะคะ ที่เป็น 0.5 นะ รสชาติอร่อยมากเลยค่ะ เป็น spicy chicken นะคะ อร่อยมากเลยค่ะทุกคน คือแบบ รสชาติอร่อยเลย แล้วก็ เราว่าก็เผ็ดแบบกำลังดีนะคะ ไม่ได้แบบเผ็ดมากนะอันเนี้ย คือถ้า ที่เคยกินแบบเผ็ดๆอะ ก็จะมีเผ็ดมากกว่านี้ที่เคยกินนะคะ แต่อันนี้โอเคนะ คือไม่กล้าซื้อแรงนะ กลัวมันกระเด็นเข้าตานะทุกคน อันนี้อร่อย ก็คือเผ็ดนะคะ แต่ว่า มันไม่ได้เผ็ดแบบขนาดที่จะแบบทนไม่ไหวนะคะทุกคน เฮ้ย รสชาติอร่อยมากเลยอันนี้ เดี๋ยวจะมาลองอันนี้บ้างนะคะ ที่เป็นแบบเผ็ดแบบพัดบวก1นะคะทุกคน เราก็เตรียมน้ำอย่างนี้นึกว่ามันจะเผ็ดมากนะคะ แต่อันนี้อาจจะเผ็ดมากก็ได้เนาะ เราว่าก็รสชาติคล้ายกันนะคะ แต่ว่า อันนี้อาจจะเผ็ดกว่านิดนึง ก็คือเผ็ดกว่านิดนึงอะแต่ว่า ถ้าใครที่ไม่ชอบทานเผ็ดอาจจะรู้สึกว่าอันนี้เผ็ดไปนะคะ แต่รสชาติเหมือนกันเลยค่ะ ปกติชอบใช้ช้อนนะ แต่ว่าวันนี้เปลี่ยนไปใช้ตะเกียบบ้าง แต่ก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะคะ คือเราว่าอร่อยทั้งคู่เลยแล้วก็เป็นรส spicy chicken เหมือนกันนะทุกคน แต่อันนี้อาจจะเผ็ดกว่านิดนึงเนาะ แล้วก็อร่อยมากชอบมากนะคะ มันเป็นแบบแห้งนะคะทุกคน อันนี้ไปซื้อที่วิลล่านะ เจอที่วิลล่านะคะ ก็เลยซื้อมานะคะ อร่อยมาก แล้วก็ เดี๋ยวจะให้แฟนมาช่วยกินนะคะ เพราะว่ากินคนเดียวไม่น่าจะหมดนะคะ ก็เลยจะให้เขามาช่วยกินนะคะ คิดว่าแฟนน่าชอบอันนี้เพราะว่าเขาชอบทานเผ็ดนะคะ แต่เราอาจจะแบบชอบอันนี้มากกว่าเพราะว่ามันไม่ได้เผ็ดมากขนาดนั้นเนาะ คือเราว่าถ้าเกิดใครที่ชอบทานแล้วก็ทานเผ็ดได้นะคะ เราว่าใส่พวกอาจจะเป็นไส้กรอกหรืออะไรเงี้ยใส่ได้นะ เป็นพวกเนื้อสัตว์น่าจะอร่อยมากๆเลยนะคะ หรือว่าใส่ผักเนาะกะหล่ำเนาะเติมกะหล่ำเข้าไปอะเราว่าน่าจะดีนะ แต่พอดีตอนนี้มันดึกแล้วนะคะ ก็เลยไม่ได้แบบใส่ผักนะก็มาแค่บะหมี่อย่างเดียวนะอร่อยมากค่ะ คิดว่าถ้าไปวิลล่าน่าจะต้องแบบว่า ซื้อเอามาติดบ้านอีกนะคะ ชอบมากเลยเป็นรสชาติที่แบบเราว่าน่าจะถูกปากคนไทยนะคะ นี่เพื่อนๆสามารถแบบไปหาซื้อกันได้นะคะ นี่เลย ก็เดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวไปกินก่อนนะคะ